หนา
เออ
พากันไปไปอืม
แกใส่คือไหม
กินอะไร
ฟัน
เนาะสวย
มากิน
เออเนาะแกใส่คือ
ใส่คืนนักเด้นี่น่ะ
เออ
หมอใหญ่ทำฟันก็หาโต๊ะให้นั่ง
ใส่คือนะแกแลกเสือกันนะเนี่ย
ไอ้วัน
อ้าวแลกเสือกันเนี่ยเออแลกเสือกันใส่
เดินไปนั่งกันนี่ก็ เดินอ้อมฉันเด็ก
คือ เออ
สวย
นั่นเด็ด
หมอใหญ่น่ะ
สวย
ฮะ
เสือสวย
งาม
จะสวย
ถามดีเนาะ
เออ
ชอบไหม
ฮะ
ชอบไหม ดีใจไหมนี่น่ะ ยาย
ฮะ
ไปเจอน้องสาวมาดีใจไหม
ดีใจ
เออเปลี่ยนเสื้อกันด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เราจะ
เออเจียงามๆก็อยากให้พี่ใส
จ้า
่
แลกเสื้อกันนะคะ
แล้วเป็นสาวน่ะ กูก็เอาใจ
เป็นน้องสาวเมื่อกี้ยายแปลเป็นพี่ทาลูกค่ะ อ่า เสร็จแล้วภารกิจวันนี้กลับบ้านกันอะไรคะ อะไรกันเนี่ยวุ่นวายจังเลยเด็กแฝดเอา bye bye กล้องก่อนเร็ว bye bye เอาอ้าอ้าแย่งของเล่นกันแล้ว